กลับมาพบกับหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้นะคะหญิงก็อยู่ที่ Phoenix Adventure Park นะคะเดี๋ยวมาพบกับคุณ
ครับผม ทวีครับ
ทวีนะคะเดี๋ยวคุณทวีเป็นเจ้าของที่นี่นะคะเดี๋ยวคุณทวีจะแนะนำนะคะว่าหญิงอ่ะสมควรจะเล่นอะไรได้บ้างนะคะ
ครับผม Phoenix Adventure Park เนี่ยนะครับเป็นกิจกรรมที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะครับ มาที่เดียวจบเลยนะครับหมายถึงว่า
ค่ะ โอเคค่ะ
ที่นี่จะมีกิจกรรมอยู่หลากหลายนะฮะที่นี่เขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
High Rope Course แล้วก็มี Zipline ด้วยนะครับ
ค่ะ
High Rope Course นี่เป็นกิจกรรมที่เราสามารถให้ผู้เล่นนะครับมากิจกรรมเนี่ยสามารถเล่นกับอุปกรณ์ได้เอง เดี๋ยวคุณหญิงจะรู้ว่าจะเล่นยังไงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะอีกกิจกรรมหนึ่งคือเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
Zipline ครับเป็นการโหนสลิง เพราะฉะนั้นจะมีตัวหลักๆอยู่
ค่ะ
2 ตัวแล้ว แล้วก็จะมีรถไฟด้วยครับที่นี่จะมีรถไฟเล็กนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นรถไฟที่เราย่อขนาด เป็นรถไฟสมจริงแต่ย่อขนาดนะครับ มีอยู่ 2 แบบมีแบบชินคันเซ็นกับเวสเทิร์นยูเนียนนะครับใช้น้ำมันแล้วก็ใช้ไฟฟ้าครับผม
ค่ะ อ๋อค่ะ
สามารถนั่งรถไฟลุยเข้าไปในทุ่งนาครับ
อ๋อ
เป็นทุ่งนาวิวสวยๆนะครับ
โอเคค่ะ
ครับผมข้างในก็จะมีร้านกาแฟครับมีร้านกาแฟมีอาหารด้วยนะครับ
ค่ะ อืมเป็นอาหารประเภทไหนคะ
อาหารตามสั่งครับมีอาหารทั้งยุโรปไทยครับ
อ๋อโอเคค่ะ
อาหารเม็ดครับ
มาเที่ยวที่นี่นะคะได้
ครับผม
ครบทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
มาที่เดียวจบเลยครับจบเลยครับมา
อ๋อค่ะอยู่ที่ไหนคะไหน
อยู่ที่อำเภอแม่ริมครับที่นี่เขาเรียกว่าหมู่บ้านแม่แรมนะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับจากตัวเมืองเชียงใหม่มาแค่10 กว่าโลเองครับ
อ่า
ขับรถมาทางทิศเหนือของตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงจากตัวเมืองเชียงใหม่ครับ
ค่ะไม่ไกลเลยนะคะแป๊บเดียว10 นาที15นาที
ไม่ไกลเลยครับสบายสบาย ครับผม ตัว C นี่นะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้เราเรียกว่า carabiner หรือ carabiner นะครับวิธีการเปิดใช่ไหมฮะแต่ละครั้งเราดูมือผมก่อนนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะใช้วิธี จะทำยังไงนะครับ
ค่ะ
เราใช้นิ้วชี้นะครับ กดตัวนี้ลงมา
ค่ะ
ดันเข้านี่เป็นการเปิด
โอเคค่ะค่ะ
open ถ้าปล่อยมันก็จะล็อก automatic ครับ อันนี้เรียกว่า
อ่า
carabiner นะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เรียกโคโรโปตัวนี้จะ save ตัวเรา
ค่ะ
เวลาเราเล่นเนี่ยเราจะไม่มีการที่จะว่าฟรีฟรีนะครับ จะล็อกตัวเองตลอดนะครับ
ค่ะ
วิธีการล็อกตัวนี้นะครับ สังเกตดูตัวนี้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่magic show นะครับ ไม่ใช่การเล่นกลดูวิธีการใส่นะครับ
<laughs>
เราตัวนี้นะฮะให้ขนานกับตัว plate สอดเข้าไปใช่ไหมฮะแล้วปล่อย
อ
นี่ก็ล็อกเลยฮะ
ื มโอเคค่ะ
เราจะเอาออกได้จนกว่าเราจะเล่นเสร็จครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเกิดเราพลาดอะไรเงี้ยหล่นเราก็จะแขวนอยู่
ค่ะ
นะ
อ๋อยังไงก็ไม่หลุดใช่ไหมคะเนี่ยโอเค
ก็ยังไงก็ไม่หลุดเพราะตัวนี้มันจะเล็กกว่าตัวสลิงครับ
โอเคค่ะ
ครับผมวิธีการเอาออกก็เหมือนเดิมครับ แต่ระหว่างต้นไม้มันก็จะมีตัวนี้อยู่ใช่ไหมจากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่งแล้วก็ผ่านอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับไม่ต้องรีบนะครับถ้ารีบมันจะคับหน่อยแต่ถ้าเราสบายๆเนี่ย เบื้องต้นนี่อาจจะขลุกขลักหน่อยแต่เราไป ต้นสองต้นเสร็จปั๊บแล้วก็จะสบายแล้วครับ
โอเคค่ะ
ตัวนี้เรียก Coropo carabiner นะครับมันจะมี2ตัวด้วยนะฮะเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะ แล้วตัวนี้เรียกว่าพูลี่หลัก เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมวิธีการเปิดก็คือมือกดตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ดันลงดันเข้าไป กดลงมาดันเข้าไป มีหัวใจเสริมใยเหล็กให้นะครับ
อืมอ๋อ
<laughs> อันนี้จะเป็นพูลี่สำรองนะครับพูลี่สำรองนี่คือเวลาเราเล่นกิจกรรม
ค่ะ
high rope course มันจะมี combine กับ zipline ด้วยระหว่างที่เราเล่น zipline จะใช้ตัวนี้เป็น backup ให้นะครับใช้พูลี่ตัวหลักใช่ไหมแต่ตัวนี้เป็นตัวสำรองแต่ตัวนี้มีปัญหาตัวนี้จะช่วย
ค่ะ ค่ะ
save เรานะครับ
อ
วิธีการใช้ตัวนี้ยังไงนะครับง่ายๆนะครับ
ื ม
ง่ายๆนะครับเอารูปหัวใจนะครับพูลี่วางนั่งบนสลิงแล้วก็คล้องแล้วก็ปล่อย
สรุปแล้วที่สอนมานี่จำไม่ได้สักอย่างเลยค่ะ
คุณหญิงลอง จำไม่ได้ไม่เป็นไรครับอันนี้คือแนะนำเบื้องต้นก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปเดี๋ยวเราจะรู้วิธีการใช้ครับง่ายๆ
โอเคค่ะ
ถ้าเราเรียนรู้อุปกรณ์นี้เบื้องต้นนี้เราไปปีนเขาได้สบายๆนะฮะ
อ่านี่ กดลงมาแล้วก็ผลักเข้าไปอ่า
ครับผมดันเข้า ง่ายๆครับสุดยอด
หนีบมือตัวเองอีกต่างหากค่ะโอเค
เราไปปีนเขานะอย่าให้เขาปีน
อ่าโอเคค่ะเก็บต่อไป
โอเคของอย่างนี้ครับโอเค เนี่ยจะมีอุปกรณ์หลักๆอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ
มีพูลี่หลักพูลี่สำรอง Coropo แล้วก็ carabiner ใช่ไหมครับทำงานด้วยกันอันนี้เราเรียกว่า
ค่ะ
harness นะครับชุดนี้นะครับชุด
ค่ะอันนี้นำเข้าเหรอะคะ
เวลา นำเข้าครับนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส
เป็น โอ้โห
แม้แต่ อันนี้นะครับหมวกนิรภัยไม่ใช่หมวกกันน็อกนะครับ <laughs> นี่เป็นหมวกนิรภัย
อันนี้การตำรวจจับใช่ไหมคะเนี่ย
นะครับอันนี้ป้องกันอย่างดีเลยครับดีกว่าหมวกกันน็อกหลายเท่าครับอันนี้ครับ
โอ้โหจริงเหรอคะเนี่ย
เป็นของยี่ห้อเบสเข้าไปเช็คดูได้ในเว็บไซต์
เดี๋ยวขอลองเอากระแทกหน่อยได้ไหมคะดูว่ามันจะนิรภัยจริงหรือเปล่า
<laughs> ครับผมในรองเท้านะครับโอเคแต่ที่นี่ถ้ามาเล่นกิจกรรม adventure ในเราจะแนะนำให้สวมรองเท้า sport shoe นะครับ
<laughs> ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าบางทีมันต้องเดินข้างบนบางทีเท้าอาจจะไปกระแทกในแพลตฟอร์มอย่างเงี้ยเราต้องระวังหน่อยเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือเครื่องหุ้มเล็บ รองเท้า sport shoe ดีที่สุดก่อนที่เราจะเริ่มนะครับตัวนี้เป็นจุดฝึก เอาคุณอะไรจะคุณบ้าสจะลองก่อนไหม
อ่ะ
ลองก่อนนะครับลองก่อนลองอุปกรณ์ก่อนครับเปิดลองเปิดตัวไหนเป็นรูปหัวใจไอ้รูปหัวใจเป็นรอกสำรองลองออกมาหน่อยครับ
ฝึกโอเคได้ครับ
กับอันนี้พูลี่ไอ้ carabiner ครับตัวนี้ทำงานด้วยกัน เวลาเอาตัวนี้ออกนะครับออกมาพร้อมกันเลย
ค่ะ
เอาออกพร้อมกันโอเคเอาใส่เก็บไว้ที่เดิมครับ เอามาจากไหนเราเก็บไว้ที่เดิมก่อนเริ่มนะครับเราจะฝึกกันทุกคนที่มาเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยต้องผ่านฐานฝึกก่อนนะครับ
อืม
คุณหญิงเอาตัว
ค่ะ
Coropo ออกก่อนครับ Coropo คือตัวนี้ครับ
โปรตัวนี้
เดี๋ยวก่อน
ตัวนี้ครับ เอาผ่านตัวนั้นนะครับ
อันนี้ ผ่านนะคะค่อยๆผ่านนะคะนี
หันค่รับหัน
หันไปทางไหนคะ
เข้าหันอย่างนี้ครับเอาใหม่ครับ
โอ้โหสอบไม่ผ่านแล้วเนี่ย นี่ไป
คานขึ้นไป
เสร็จแล้วก็ปล่อย
แล้วก็เดินนะครับเดินขึ้นไปเลย
เดินขึ้นไป
คือ
อ่ะ
ถ้าฐานที่เป็น zipline นะครับน้องจะมี2 safety นะครับ ที่ต้องเอาตัวผู้รีดสำรองขึ้นก่อนนะครับ ครับเมื่อกี้เลยครับที่
เอาต้องทำเองหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่
ไม่มีคนทำให้เลยเหรอคะ
ไม่มีครับต้องทำเองครับต้องฝึก
ตนเป็นที่พึ่งของตนไง
ตายละ
ครับ มือซ้ายพี่จับตัวนี้มือขวาจับตัวนี้นะครับ
โอเคอันนี้
โอเค ฝั่งซ้ายครับเส้นยาวจะอยู่ฝั่งซ้ายสำรองนี่จะนั่งลงครับเนาะนั่งลงให้สุดแล้วยกขาขึ้นมันก็บินอัตโนมัติ
ใส่ โอ้โหบินโอเคค่ะ
ฟังสัญญาณก่อนนะครับฟังสัญญาณเคลียร์ก่อนนะครับ
ครับผม โอเคครับเคลียร์
นั่งลงนะครับนั่งลง
ครับนั่งลงให้สุดเลยครับ สุดนะครับแล้วยกขาขึ้น
เหมือนลิงอ้า
โอเคครับ safety ตัวเองแล้วแหละนะ โอเคไหวไหม
ไหวสู้
ธรรมชาติโอเคไป
โอเคค่ะไปลุย
ลุย หนีไปก่อน
ไปทีละคนอย่ามาสองคนไม่ได้ เอ้ย
นี่เรากำลัง
ต้องรีบไป เนี่ย เล่นเสร็จนี่แบบกลายเป็นลิงได้เลยเนี่ย โอ้โห สนุก พี่บาสห้ามมา ทีละคนไม่เอากลัวเดี๋ยวตัวเองสั่นไม้พลิกคว่ำลงไปเลยยุ่งเลย ตะคริวกิน วิ่ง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 อ้าย วิ่ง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 ไปวิ่งไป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  ปลอดภัยแน่นอน
ถ่ายข้างล่าง
สู้ตาย เดี๋ยวถ้าแกล้งนี่โกรธเลยนะบอกไว้ให้
เรามาเที่ยวอ่ะ
เดี๋ยวตกมาอายขายขี้หน้าเขาตายเลย
ไม่เป็นไรหรอก ต้องเก็บพริกทานป่า
นึกต้ม พี่บาสห้ามแกล้ง อันนี้ก็แบบฝึกเป็นนางงามเวลาเป็นนางงามเขาให้เดิน ไม้กระดานแผ่นเดียว ก้าวพลาดแล้วยุ่งเลยเนี่ยวิ่ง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  ตรงนี้เสียวมากเลยอ่ะข้างใต้แบบสูงมาก ใช่ เดี๋ยวเราจะไปนู่นแล้วเราก็จะร้องจิ๊ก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 พอเรากลับบ้านไปเราก็จะกลายเป็นลิงจิ๊ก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 
โอ้ย จะลุก ก็โอ้ย
โอ้โห ธรรมชาติสวยงามมาก โอ้ย <laughs> กลับไปบ้านสลบแน่ ต่อไปนะคะเราก็จะไป zipline ต่อนะคะ เขาบอกเลยนะคะว่าโหมันมากค่ะคืนนี้กลับไปนอนระบมแน่ๆเลย
โอ้ยโอ้ย
<laughs> โอ้โห เที่ยวชมป่าสวยงามมากแล้วก็สนุกสนานมากเลยนะคะ โอ้ย โอ้ย สถานีต่อไป
โอ้สถานีสุดท้ายแล้วเราไปยาวๆเลยนะเนี่ย
ใช่220 เมตรเป็นสถานีที่ยาวที่สุด
ครับปีน
กินอะไร
อ้าปากกินอันบรรยากาศไปครับ ปล่อยให้ลมเข้าปาก
อ๋อ โอเค
รับอันออกซิเจนเต็มๆ
อ๋อ โอเคค่ะอ้าปากอย่างเดียวเลยไม่ต้องหุบเลยใช่ไหม
<laughs> มา ใช่มานี่โอ้โหเจอ ธรรมชาติเต็มๆครับโอ้ธรรมชาติสวยงามครับจริงๆแต่แบบว่า
บรรยากาศก็ดีธรรมชาติสวยงาม
กิจกรรมมีเยอะมากนะแต่แค่กิจกรรมเดียวนี้เราใช้เวลานานมากครับโอ้มาทีนึงแค่กิจกรรมเดียวนี้ก็สนุกละ เต็มอิ่มแน่นอนเพราะว่า เล่นได้แบบว่าโอ้โหเอาจนเหนื่อยเลยแค่หนึ่งกิจกรรมแต่มันมีหลายกิจกรรมมาก โอ้ถ้าเราใช้เวลาทั้งหมดนี่เกือบทั้งวันนะ มาใช้นะมาสนุกครับมาสนุกมาเที่ยวมาเล่นออกกำลังกาย
ค่ะ
พักผ่อนปล่อยอารมณ์ ไปกับ สายสลิง
<laughs>
<laughs> ปล่อยอารมณ์จะปล่อย นี่เลยร้องยังไงก็ได้ครับไม่มีใครสนใจ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะ ตอนนี้นะคะหญิงก็มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะจุดหมายปลายทางของเรานะคะจะมีร้านกาแฟนะคะแล้วก็จะ <laughs> มีบรรยากาศนะคะแบบทุ่งนามีฟาร์มแกะมีฟาร์มกระต่ายนะคะแล้วใครที่ยังไม่พบกับความรักนะคะสามารถมาที่นี่ได้นะคะ
พบรักที่สถานีรถไฟ
มา ใช่มาพบรักที่สถานีรถไฟแห่งนี้นะคะ
อันนี้ไงมาพบรักแล้ว
โอ้พบรักโอ้โห
เนื้อคู่แล้ว
โอ้ยตายแล้ว
นั่งทานกาแฟทานข้าวที่นี่
ค่ะ
เดินชมสวนดอกไม้เลี้ยงกระต่ายเลี้ยงแกะให้หญ้าแกะให้อาหารสัตว์เลี้ยงปลาได้เดินที่กลางทุ่งก็ได้ครับแล้วก็นั่งรถไฟกลับ
อ๋อค่ะ
เป็นแพ็กเกจครับเลยนะครับบินไปนั่งรถไฟกลับที่เดียวในโลกครับ
โอ้ โอเคค่ะ
จะเรียกแม่แล้วเห็นแม่แล้ว
เรียกแม่เลยเหรอ
จะเรียกแม่แล้ว
<laughs>
แม่แม่ แม่ไม่มีนมเอาย่าให้กินก่อนแล้วกัน
มีทั้งหมดกี่ตัวคะเนี่ย9ตัว อ๋อค่ะอายุเท่าไหร่ละคะเนี่ย
นี่เลี้ยวดิเหยียบเบรกแล้ว
เลี้ยวไหนเล่า
โอ้ไม่ไหวแล้ว จับบอกให้ไปแล้วก็เหยียบเบรก คนที่ไหนเนี่ย
<laughs> เอาลงเนินเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ
มาครับคุณแม่ไปเลย
นี่เลี้ยวซ้ายโอ้
เอาใหม่ไปเลยไปรับแม่
ไป <laughs> ตอนนี้นะคะหญิงก็ทำกิจกรรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะขอบอกเลยนะคะว่าสนุกสนานมากเลยนะคะยังไงก็ขอเชิญชวนนะคะมาเที่ยวที่นี่ค่ะเดี๋ยวอันนี้คุณเบิ้มนะคะคุณเบิ้มเป็นเจ้าของที่นี่ค่ะเดี๋ยวคุณเบิ้มช่วยบอกหน่อยสิคะว่าที่นี่มันยังไงคะ
ก็ Phoenix Adventure Park ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่ได้เล่นสนุกสนานไปแล้วนะครับ ที่นี่มีกิจกรรมหลายรูปแบบนะครับ
ค่ะ
ทั้ง zipline นะครับโหนสลิงนะครับ high rope course หรือปีนป่ายกิจกรรมบนต้นไม้นะครับ แล้วก็มีไฮไลท์อีกอันหนึงก็คือรถไฟเล็กย่อส่วน ที่นี่บรรยากาศเราพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ
อ๋อค่ะ
ที่เข้ามาตอนนี้ก็เพิ่มเติมเป็นในส่วนของ สะพานแบบซูตองเป้นี่แหละนะครับ ผ่านทุ่งนาเขียวขจีตรงนี้นะครับ เป็น live scenery นะครับ เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งก็จะมีในส่วนของดอกไม้นะครับ เป็นดอกต้อใจเนี่ยจะให้ทุกท่านได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับในช่วงหน้าหนาวเราก็จะมีในส่วนของ campsite ให้บริการเพิ่มเติมอีก
อ๋อมีลานกางเต็นท์ให้ไหมคะโอ้โห
ใช่ครับมีลานกางเต็นท์ให้ด้วยนะครับ
ยังไงหญิงก็ขอเชิญชวนนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวพบกับ Ying Cooper ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ